สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรายังอยู่ที่เดิมเนาะ <laughs> ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่หาดพลาตรงจุดชมวิวนี่แหละนะครับ ตอนนี้นะครับ ยังอยู่ที่เดิม เนี่ยนะครับ ดู บรรยากาศนะครับ รอบๆดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ทุกคน ตอนนี้เนาะบรรยากาศรอบๆสวยงามเสมอ นะครับ ความสวยงามนะครับ ให้เพื่อนๆเราได้เห็นความสวยงามของทะเลไทย นะครับ ทุกคน ทักทายทุกๆคนนะครับ ทักทายทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาชม ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับ ทุกคน คลิปนี้ชิวๆเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ทุกคนชิวๆนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ ลมแรงนะครับ ทุกคนลมแรงสวยงามมากวิวสวยงามมาก อานนท์ผมนั่งอยู่อย่างนี้เป็นยังไงบ้าง <laughs> นะครับ เออ ตรงนี้เนี่ยไม่มียุงแน่นอนครับทุกคนกลางคืนก็นอนได้นะ <laughs> นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากเพื่อนๆเข้ามาชมวิดีโอเข้ามาดูชมคลิปอนุนน้ำโขงด้วยเนาะนะครับฝากทุกๆคนนะครับ อนุนน้ำโขงก็ มีเวลาน้อยครับทุกคนทุกวัน ทุกวันทุกวันนี้ก็ส่วนมากก็จะทำงานนะครับทำงาน นะครับตอนนี้ก็ทำได้ก็ทำไปก่อนเนาะอีกหน่อยเราทำงานไม่ได้เราก็จะได้ หยุดพักผ่อนเนาะได้หยุดพักผ่อนเพราะว่าคนเราเนี่ยอายุห้าสิบกว่าเนี่ยนะครับยังทำได้อยู่นะครับยังทำได้อยู่ พอหกสิบไปแล้วหกสิบกว่าไปแล้วเราก็พักผ่อนเนาะเป็นเรื่องปกติเนาะ ช่วงนี้ก็ทำไปก่อนทำได้ทำไปก่อนนะครับ จำไว้นะครับทุกคนร่างกายเราครบอาการสามสิบสองอย่าไปงอมืองอเท้าอยู่เฉยๆเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีหน้าที่ของเราเป็นอะไรมั่งหน้าที่ของคนเราแต่ละคนเนี่ยมีเยอะนะครับทุกคนไม่ใช่มีน้อยนะหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับ มีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นพ่อเป็นแม่อ่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นเครือญาตินะครับ เป็นคนทำงาน เป็นรปภอย่างอนุนผมเป็นตำรวจเป็นทหารหน้าที่หลายอย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเนาะ ไปเราไปนั่งอยู่บนม้าหินดอนพอดีคู่บ่าวสาวเขาไปแล้ว <laughs> ไปครับไป พอดีคู่บ่าวสาวเขาไปแล้วครับทุกคน <laughs> เอ้ยเนาะ ก็พากันนั่งนานเกินเนาะ ให้คนอื่นก็นั่งด้วย <laughs> อ่ะก็ไม่ไปขัด ความสุขของเขาหรอกเนาะเออเรามาคนเดียวแล้วก็เอาตามคนเดียวนี่แหละนั่งที่ไหนก็ได้แต่อย่านั่งทับขวยอ่าขวยมุดแดงทรายแล้วกันนะครับทุกคน <laughs> คำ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 อย่าคิดอะไรมากครับผม อ่ะทุกคน จะพาทุกคน นั่งแล้วนะทีนี้นะ นั่งได้แล้วนะทีนี้นะ <laughs> โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะ หลังจากเขาไปแล้วเราก็ <laughs> มานั่งนะครับนั่ง นั่งดูวิวทิวทัศน์ ทะเลหาดพลาตอนค่ำๆนะครับตอนนี้ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้านะครับ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าเราก็ มาดูความสวยงามของทะเลนะครับตอนค่ำๆนะครับทะเลตอนค่ำๆนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะครับบรรยากาศดีมากเลยเนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ นะครับ ก็ อนุโขงก็จะหาเวลาเป็นส่วนตัวเลยนะครับทุกคนมา เที่ยวมาดูความสวยงามของทะเลนะครับตรงไหนที่อนุโขงชอบอนุโขงก็จะไปตรงนั้นแหละครับทุกคนเนาะ โอเค เก็บภาพ ไว้หน่อยครับทุกคน นะครับ ครับผม ก็ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเราด้วยนะครับฝากเพื่อนๆเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามอนุนคงหน่อยนะ เราก็จะได้มาทำคลิป ส่งให้เพื่อนๆเราได้ชมกัน ในทุกๆวันนะครับถ้าอนุนคงมีโอกาส ก็จะพาเพื่อนๆมา ดูความสวยงามของทะเล หาด พลาอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเรามาดูความสวยงามของทะเลหาดพลาอีกทีหนึ่ง ครับผมมุมไกลๆหน่อยครับทุกคนมันจะได้เห็นชัดๆเนาะเห็นชัดๆมุมชัดๆนะครับ ทางนี้นะครับ ข้างหลังนี่สวยงามมากเลยนะครับทุกคนสวยงามมากเลยข้างหลังนี้นะครับ ความสวยงามเกิดขึ้นได้ทุกที่นะครับ ทุกคนขอให้เรา มองให้มันเป็นเนาะถ้าเรามองเป็นความสวยงามจะอยู่กับเราไปตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนุษย์พงหน่อยเนาะ ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆเราได้ดูในโอกาสต่อไปครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ เพื่อนๆ